สวัสดีตอนมืดๆครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็เป็นงานเปิดฝาสูบนะครับ เจ้า นิสสัน ทีด้า นะครับ คันนี้ อาการนะครับ น้ำ พุ่งออกที่ที่หม้อน้ำนะครับ ที่ฝาหม้อน้ำ นี่นะครับ ลักษณะของฝาหม้อน้ำเปิดมาเป็นแบบนี้ครับ ภายในหม้อน้ำ อาการนะครับที่ที่ไป ดูมาเมื่อวานนะครับ เหตุเกิดเมื่อวาน ขับรถมาบนโทเวย์แล้วก็พอลงโทเวย์เสร็จก็ เครื่องดับไปเองเลยนะครับ ไม่ทราบสาเหตุ ที่แรกผมก็ไม่ทราบว่าเครื่องฮีทหรือเปล่านะครับ ก็เปิด เปิดท่อหายใจนะครับ ท่อหายใจเขาจะอยู่ตรงนี้ครับ พอเปิดท่อหายใจออกปุ๊บเห็นท่อน้ำนี่เลยครับท่อน้ำบังอยู่นี่ท่อหายใจบังอยู่พอเปิดออกปุ๊บถึงเห็นว่าท่อน้ำมันหลุดนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูท่อหายใจ นี่นะครับ ตำแหน่งท่อเขาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับบังไว้พอดีนะครับ ถ้าไม่ถอดตัวนี้ออกก็ไม่เห็นนะครับ พอยกตัวนี้ออกปุ๊บเห็นเลย นี้นะครับ คือท่อน้ำหลุด ถ้าท่อน้ำหลุดแบบนี้ก็น้ำก็จะ ถูกพ่นออกมาจนหมดนะครับ แล้วก็ในเครื่องก็จะไม่มีน้ำเลย ทีนี้เครื่องก็จะร้อนร้อนมาก คือการทำงานโดยที่ ไม่มีน้ำระบายนะครับ ก็จะร้อนมาก จนจนเครื่องยนต์ดับไปเองนะครับ ผมก็ ที่แรกสงสัยนะครับ ก็ถอดวาล์วน้ำดูครับ ในวาล์วน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ถอดวาล์วน้ำดู ตอนที่ถอดออกมาวาล์วน้ำยังเปิดอยู่เลยนะครับ เพราะว่ามันยังยังร้อนอยู่ วาล์วน้ำก็ยังเปิดอยู่ พอเอามาวางไว้ข้างนอกก็ค่อยๆค่อยๆปิด ค่อยๆปิด ก็ร้อนน้ำก็ไม่เสีย พัดลมนะครับ พัดลมก็ลองจี้แล้วนะครับ ลองจี้กับ กับขั้วแบตเตอรี่แล้ว พัดลม เอามาเห็น พัดลมตัวใหญ่พอสมควรนะครับ ใหญ่พอๆกับพวก Toyota Altis นะครับ จี้แล้วพัดลมก็หมุนนะครับ หมุนปกติแรงปกติด้วย แต่ ไม่ทราบเหมือนกันว่าที่เป็นครั้งแรกที่ทำให้ แรงดันเยอะจนท่อน้ำหลุดนั้นหลุดได้ยังไง ทั้งที่ท่อน้ำก็ รัดด้วยเข็มขัดนะครับ รัดด้วยเข็มขัดสแตนเลสแบบนี้นะครับ ความจริงถ้ารัดด้วยเข็มขัดแบบนี้ แทบจะไม่มีทางหลุดนะครับ เพราะว่า ตรงคอหม้อน้ำก็เป็นบาร์ ตรงนี้ก็เป็นบาร์นะครับ ความจริงรัดแน่นขนาดนี้ไม่น่าไม่น่าจะหลุดได้ แต่ก็หลุดแล้วก็ เดี๋ยวจะ เปิดฝาสูบนะครับเดี๋ยวก็จะ เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะให้ชมว่า เเกิดจากอะไรนะครับเดี๋ยวมาช่วยกันวิเคราะห์ดูเรื่อยๆนะครับ ว่า สาเหตุมันมาจากอะไรแล้วก็มีอะไรเสียหายบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดฝาสูบก่อนนะครับ ครับสำหรับ การถอดฝาสูบก็ ยากพอสมควรนะครับสำหรับเจ้านิสสันทีด้าคันนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นรถที่ overheat มานะครับคือความร้อนมันมีปัญหาความร้อน คือเครื่องยนต์มันร้อนร้อนเกินแล้วทีนี้น็อตน็อตมันก็จะดูดนะครับ น็อตทุกตัวนะครับขันยากนะครับ ออกมาแต่ละตัวนี้ก็ ต้องใช้เวลาพอสมควรแต่ละตัวกว่าจะออกได้ แล้วก็อีกอย่าง น็อตก็ใส่มาส่วนมากก็จะมันเป็นน็อต หลายเบอร์นะครับ ในอุปกรณ์ชิ้นเดียวกันนะครับอย่างไดชาร์จนี่ครับไดชาร์จแค่หูไดชาร์จ เป็นน็อตสองเบอร์นะครับผมจะให้ดูนะครับ น็อตเกลียวเหมือนกันเลยยาวเท่ากัน แต่หัวคนละเบอร์ นะครับ งงเหมือนกันครับไม่รู้ว่าเพื่อเหตุผลอะไรนะครับ ตอนนี้ก็ น็อต ของท่อไอเสียนะครับ หวานไปหนึ่งตัวนะครับตัวเนี้ย เบอร์สิบนะครับหัวเบอร์สิบ ตัวเบอร์สิบสองแต่หัวเบอร์สิบ มันมันเล็กเกินครับสำหรับ ขันท่อไอเสียนะครับเล็กมากครับ เพราะว่าท่อไอเสียมีความร้อนอยู่แล้ว ใช้น็อตเล็กมันก็ ไม่เหมาะนะครับขันไม่ออก กลายเป็นเพิ่มปัญหาให้ช่างนะครับ ก็ต้องไป ถอดนู่นนะครับถอดคอข้างล่างครับ นี่ครับถอดตรงนี้ครับ สองอันครับ แล้วก็ยกขึ้นมา <coughs> ยกขึ้นมาทั้งทั้งงวงเลยแล้วมาถอดข้างนอกเอา น็อตตัวนี้ก็ขันไม่ออกนะครับแน่นมากนะครับ ขันไม่ออก แจก็เสียไป สองตัวครับขันไม่ออกก็ ขันไม่ออกก็ไม่ต้องขันครับเดี๋ยวจะต้องเปิดฝาหน้าอยู่แล้วครับเพราะว่า นิสสันทีด้านะครับ เวลาเปิดฝาสูบฝาหน้าต้องถอดนะครับ ฝาหน้าเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ฝาหน้าเครื่องมูเล่ฝั่งนี้ต้องถอดหมดนะครับเนี่ย ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องออกครับผมถ่ายน้ำมันเครื่องไปแล้ว นี่ครับ ตัวนี้ น็อตมูเล่ใหญ่นะครับแน่นมากนะครับตัวนี้ ผมใช้บล็อกไฟฟ้ายิงไม่ออกครับ ยิงไม่ออกตีกระชากก็ไม่ออก ก็เลยต้องใช้วิธีการ เอา ถอด มอเตอร์สตาร์ทออกนะครับ ตรงนี้ครับ เป็นตำแหน่งของมอเตอร์สตาร์ท นี่นะครับที่มือผมชี้นะครับ ถอดมอเตอร์สตาร์ทออกแล้วก็เอา เอาบล็อก ไปขัดกับ ถ่ายดูนะครับ นี่นะครับ เอาบล็อกไปขัดกับเฟืองสตาร์ทไว้นะครับ ขัดไว้เพื่อไม่ให้เพลามันหมุนตามนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ลูกบล็อก มาหมุนที่ตัวโมเล่หน้านะครับคือตัวนี้นะครับ นี่นะครับต้องขนาดนี้นะครับถึงออก ยากทุกตัวครับสำหรับรถคันนี้ เพราะว่ามันเป็นมีปัญหาความร้อนมา ครับ เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆครับ นี่นะครับหลังจากเปิดฝาหน้าออกมาแล้วครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ถ่ายจากข้างบนลงไปนะครับ นี่นะครับ ก็คือตัวตึงสายพาน จุดนี้นะครับ มันจะอยู่ข้างในนะครับอยู่ในฝาครอบ จะปลดโซ่มีทางเดียวก็คือต้องเปิดฝาฝาหน้าเครื่องนะครับ ก็คือต้องต้องถอดโมเล่ออกแล้วก็เปิดฝาหน้าออกถึงจะ ทำอะไรเกี่ยวกับโซ่ได้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเอา ตัวดันโซ่ออก แล้วก็จะปลดโซ่แล้วก็ถึงจะมาปลดตัว เพลาราวลิ้นข้างบนนะครับ แล้วค่อยมาขันน็อตฝาสูบออกอีกต่อไปครับ ออกมาแล้วครับ ดูสภาพครับ นี่ก็ ฝาสูบเปิดมาแล้วครับ อันนี้น้ำมัน ลงไปในหัวลูกสูบได้นะครับ มันก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะครับ วาล์วเวิลอะไรก็สภาพดีอยู่นะครับแต่ว่าปัญหาคือน้ำรั่ว ลงประเก็นก็ไปหาลูกสูบได้ครับ เดี๋ยวไปเข้าร้านปาดฝาแล้วก็ให้เขา อาบน้ำ test รั่ว test ร้าวดูนะครับ นี่นะครับ น็อตที่บอกว่าขันไม่ออกตัวนี้นะครับ มันเป็นหัวเบอร์สิบ แต่เกลียวมันเป็นเกลียวใหญ่ นะครับมันก็เลย หัวมันรับแรงไม่ไหว มันก็รูดนะครับ ขันไม่ออก เป็นปัญหาครับ มาดูเครื่องนะครับ นี่นะครับน้ำลงไปในกระบอกสูบ ก็จะเป็นสภาพแบบนี้ก็จะเป็นคราบสนิม นะครับ เดี๋ยวก็ขัดทำความสะอาดครับ ดูน็อตนะครับน็อตนิสสัน น็อตหกเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยม ก็ใช้หกเหลี่ยมขันนะครับ ก็ใช้หกเหลี่ยม หกเหลี่ยมสิบมิลครับ ก็ลงทุนไปตัดหัวมันออกครับหัวที่เป็นหัวบอลออก เดิมทีมันเป็น เป็นหัวบอลแบบนี้นะครับ หัวกลมๆ ก็ไปตัดออก เพราะว่าเอาหัวบอลขันมันไม่น่าจะพอแรงไม่น่าจะพอ น็อตแบบนี้ดีนะครับ น็อตหกเหลี่ยมแบบนี้ดีครับ สามารถเอามาทำตัวทีขันน็อตได้นะครับหัวเบอร์สิบนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับที่ผมทำใช้งาน นี่นะครับ ตัวที เบอร์สิบที่ทำจากน็อตฝาสูบนะครับนี่ครับ อันนี้ถอดมาจากเครื่อง เอส อาร์ ยี่สิบ นะครับตระกูลนิสสันนี่แหละตัวทีเบอร์สิบ ใช้ดีครับหัวไม่มีบานครับ ตัวนี้ใช้มา ร่วมสิบปีแล้วนะครับตัวเนี้ย ถ้าไม่หายใช้ได้ตลอดไปครับ เรื่องงอเนี่ยไม่มีทางนะครับ ดีนะครับขันช่วงสั้นช่วงยาวก็ได้นะครับเนี่ย ใครรื้อเครื่องหรือเจอน็อตแบบนี้สามารถเอามาทำได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเอาฝาสูบไปลงกลึงก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาทำความสะอาดเครื่องกันต่อ สำหรับวิธีการเอาออกนะครับก็ใช้ตู้เชื่อมนะครับ เชื่อมหัวน็อตเข้าไปนะครับ นี่นะครับ เอาน็อตมาชนแล้วก็เชื่อม แล้วก็ ใช้ บล็อกขันออกปกตินะครับ ตัวนี้เป็นบล็อกเบอร์ใช้น็อตเบอร์สิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ ขันลงมา ออกแล้วครับ นี่นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ นะครับ ตามนี้นะครับถ้า น็อตตัวไหนมันแน่นหัวเสียหัวบานเนี่ยครับก็ใช้วิธีนี้นะครับ